สวัสดีตอนเช้าจ้ะทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 20 แล้วนะ 20 หรือยัง เดี๋ยวดูปฏิทินก่อน วันนี้มันพฤหัสที่ 20 แล้ว เดี๋ยววันนี้กิจกรรมก็ต้องไป ออกเดินทางต่อ วันนี้เดี๋ยวเราเก็บของกัน เพราะว่า รถแคมเปอร์มัน ไม่ได้มีที่วางของเยอะแยะ เมื่อวานนี้ขับรถไกลมาก แบบเหนื่อยเลยอะ เดินทางแบบว่า ค่ำไหนก็นอนที่นั่นดีที่แบบว่า พวกคาราวานพาร์คอะไรเงี้ย ช่วงนี้โควิดเนาะมันก็เลยไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ เราก็เลยมีแบบ choice เยอะอะไร เมื่อวานมาถึงเย็นหน่อย แต่ว่าเจ้าของแคมป์เขาก็ใจดีนะ เขาก็ให้เราแบบว่า เป็น late check in ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราเช็คอินเข้าทีหลัง แต่ว่า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เช้าเราก็จะไปจ่ายค่าที่พักเขาอะไรเงี้ย เพราะว่า ค่อนข้าง easy กับพวกเราเนาะ นี้ลูกค้า มาเมื่อไหร่เขาก็แบบ อย่างเงี้ย ไม่ต้องมีพิธีรีตองมาก เดี๋ยววันนี้ต้องทำอะไรมั่ง วันนี้ออกเดินทางแต่เช้าเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปNational Park อุทยานแห่งชาติ kakadu ซึ่งสถานที่เราจะไปพักคืนนี้2 คืน
Hey, little emus over there.
ที่ jabiru
Look at those birds. Oh, they peacocks?
Goose.
Oh, geez.
Look friendly. มีสัตว์ป่าให้ดูด้วย แต่ต้องไปจ่ายค่าที่พักก่อนกับเจ้าของเขาคืนนี้นะ ขับรถแค่2 ชั่วโมงนิดๆ ไม่ไกลมาก เดี๋ยวเนี่ย จะไป หาถ่ายรูปสวยๆไปดูกันนะ ถึงแล้วอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เราอยู่ที่ Edith Falls เพราะว่า ตอนจุดแรกที่เข้าไปเขาบอกว่า มันปิด นี้เราก็ต้องเข้าอีกทางฝั่งหนึ่ง ซึ่งขับรถมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งมั้งถึงชั่วโมงหรือเปล่า ชั่วโมงหนึ่งพอดี อันนี้มันจะมีตรงอ่าง เป็นแบบว่า sinkhole ก็คือจุดที่สามารถว่ายน้ำได้ เราจะลงไปกัน I see a money see a coin ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะ ฉะนั้นใครมาไม่ต้องกลัวอดตายจ้ะ มีคาเฟ่ มีร้านอาหาร คาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารัก นี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าป่าไปกัน อันนี้เราทานข้าวเช้ามาแล้วก็เลยไม่ต้องห่วง Welcome to Lelen นี้เขาบอกว่าจุดเนี้ยที่เราจะไปกันก็คือเราอยู่ตรงเนี้ย เราจะเดินตุ๊ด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 ไป เนี่ยเป็นจุดที่เขาบอกว่าว่ายน้ำได้ We here, right? We go here. ก็คือมันเข้าได้หลายทาง สามทาง แต่ว่ามันก็คือจุดที่เราไปตรงนี้แหละ อุ้ยมีคนหายด้วยแหละ โอ้ยตั้งแต่ปี 2018 ยังไม่เจอ นี่คือเจ้าหน้าที่ Park Ranger นะ เขาบอกสามารถดูแบบเจอสัตว์ได้หลากหลายชนิดมาก ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจออะไรมั่ง มีปลาด้วยแหละ มีทั้งปลาทั้งงู เพราะฉะนั้นเดินก็ต้องระวังนะจ๊ะ นี่เขาบอกว่า ช่วงนี้ของปีมันจะแบบมีงูหลายชนิดมากเลยที่ออกมาช่วงนี้นะ ฉะนั้นเดินต้องระมัดระวังนิดนึง เขาบอกว่าจุดที่ว่ายน้ำเนี่ย designated swimming area เปิด แล้วก็เปิดตั้งแต่ 7 p.m. to 7 a.m. 7 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง เราจะเดินเข้าไปกันนะจ๊ะ วันนี้เหรอ อากาศร้อนนะ 40 องศา มีรังมดแดงด้วยแหละ ห้ามแหย่ไข่มดแดงนะที่เนี่ย เป็นมดแดงก้นเขียว คงกินไม่ได้ เขาบอกว่าจุดเนี้ยเป็น crocodile safety ต้องดูนะว่า very low crocodile risk ก็คือเขาจะมีเจ้าหน้าที่ park ranger เข้ามาดูประจำครับ แบบถ้าเกิดอย่างเขาแบบ ก่อนที่เขาจะเปิดตรงนี้เขาจะมีการ survey ก่อนว่ามีประชากรของจระเข้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดเขาเจอเขาจะแบบ set trap ก็คือแบบมีกับดักแล้วก็จับแล้วไปปล่อยที่อื่นอะไรเงี้ยเขามีลูกกรงนะ
นี่ก็คือกับดักเห็นไหม กับดักจระเข้นะตรงนั้นอะ ใส่เข้าไป เอาเหยื่อล่อทิ้งไว้ถ้าเกิดมันมาก็ เข้ากรงแล้วก็ไปปล่อยที่อื่น เราก็ได้ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้ว Beautiful. Just come here on the sunset. นั่งกินข้าวอ่ะ ร้อนมาก ใกล้ถึงละชั่วโมงกว่า Mango smoothie อร่อยมาก อันนี้เรา ถึงจุด turn off ที่เลี้ยวเข้าอุทยานแห่งชาติ kakadu เป็นถนนไฮเวย์เนาะ ก็ จะถึงที่พักนี่ก็น่าสักประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วแหละ เพราะ jabiru ก็คือสถานที่เราจะไปพัก ก็213กิโล Is that where we going, Jabiru? นี่มาจะให้ดูความอลังการของ จอมปลวกที่นี่ สูงประมาณ ตึกชั้นหนึ่งอะเนาะนี้จอมปลวกทั้งนั้นนะ มองไปข้างหลังก็มีเยอะแยะ หลายอันมาก อันนี้เป็นดงเลยอะ ดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากที่เนี่ย เดี๋ยวเปรียบเทียบความสูง ถึงแล้วที่พัก <laughs> Quenda Lodge เหมือนจำได้ว่าเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วอะ Yes, I think I remember this place. Like a complex back there, isn't it? Is it? Maybe. I remember there are shops inside.
Oh, okay.
Can we park near them? It's kind of shade.
I guess so, yeah. Trying to park this.
Move, girl.
Good morning จ้า สวัสดีตอนเช้า วันนี้ตื่นเช้าตาบวม วันนี้ต้องออกไปดู เขาเรียกอะไรอะล่องเรือ เดี๋ยว ต้องตื่นแต่เช้าหน่อยก็ไม่เช้ามากหรอกตื่นแล้วแต่ว่า กำหนดการมันออกประมาณ 6:30 อะ ซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์มันก็หายเข้ากลีบเมฆไปละ คิดว่าวันนี้ก็คงไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่ ดี <laughs> เมื่อวานนี้ขับรถมาก็ร้อนเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปรอที่ท่ารถกัน ตอนเช้าเริ่มมีคนเข้ามา อาจจะไป เตรียมตัวไปทัวร์กันด้วยอะไรเงี้ยเพราะวันนี้มาขึ้นรถที่นี่ ดูเดี๋ยวเนี้ยมีอะไรน่าสนใจจะให้ดูด้วย เห็นผลไม้ต้นนี้เมื่อวานเนี่ยก็เลยข้องใจว่ามันคืออะไร เห็นไหม มีลูกแดงๆเต็มต้นน่ะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะ นี่เห็นเปล่า อันนี้เขาเรียกว่า red bush apple นะ แปลง่ายๆ <laughs> มันก็คือชมพู่บ้านเรานั่นเองแต่ว่าเป็นชมพู่ป่า มาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ทำไมกล้องไม่ซูมอะจ๊ะนี่เป็นอย่างเงี้ย ข้างในนี่เหมือนชมพู่เป๊ะเลยรสชาติก็เหมือนกัน อันนี้เป็น ผลไม้พื้นเมืองนะเป็นพันธุ์พื้นเมือง อันนี้เขาบอกว่ากินได้ มันจะรสชาติเปรี้ยวๆเหมือน ชมพู่ที่แบบว่ายังไม่ได้แบบปรับปรุงสายพันธุ์อ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่เขาเริ่มทำการ commercialize ก็คือแบบว่า ปลูกเพื่อการค้าเนี่ย ในช่วงปี 2017 ก็เริ่มปลูกเป็นการค้าแล้ว เพอร์ซี่ นี่ก็คือ yellow water แล้วนะ ก็ลงไปเลย วันนี้เรามีคนเยอะเหมือนกัน เราก็จะไปสักประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะเป็นทัวร์2 ชั่วโมง ก็เช้าหน่อยอากาศดีวันนี้คิดว่า มันคงมืดๆอ่ะ ไม่ครึ้มๆไม่ใช่มืดๆครึ้มๆจำได้ว่าจุดเนี้ยเราเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะคิดว่าน่าจะเป็นจุดเดียวกัน เพราะจำได้ว่าเรามัน <laughs> we the same spot we watched sunrise here last time นั่นน่ะคือเรือที่เราจะขึ้น เช้ามาแล้ว คนมาจากหลายที่ด้วยนะไม่ใช่ที่เราที่เดียวยังไง
How you going, people? Last one. The side, don't put hands over the side. Crocodile will jump up, rip off your hand, and I've got to do paperwork in the morning, and we don't want that. Also, we've got a first aid kit in the toilet there that has heaps of Band-Aids in it that should fix up. CB in the centre console, if anything happens to me, push button. Also, mobile phones. We're going bush, and we don't want to listen to ringing and dinging. All right? Put them on silent. We want to listen to birds singing and crocodiles crushing. You're on Old Lady, and I'm Dennis with two N's, not one. Thank you. Yeah, Maxie went into that small channel at 8 o'clock.
ถึงแล้วก็เจอเลยตอนเช้า
Maxi's 4.5 metres. Very good question, Maxie. What's your name? Helen. Very good question, Helen. Do you know why it was a good question, Helen? Because I knew the answer, Helen.
จบแล้วการเดินทางวันนี้ สวยงาม วันนี้จะค้างคืนต่ออีกคืนหนึ่งที่ jabiru นะ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้ว National Park ตกลงว่าสรุปว่าต้องเลื่อนตั๋วเที่ยวบินกลับบริสเบน 2 วัน จะได้พ้นเขตกักกันโควิด เขตกักกันตัว แล้วก็เดี๋ยวจะค้างคืนที่ National Park kakadu ต่อ เดี๋ยวเข้าไปดูสถานที่ท่องเที่ยวอื่น
ก็มาถึงอีกจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งเขาบอกว่า Cahill's Crossing ก็จะเป็น จุดที่ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า จระเข้เขาจะขึ้นมากินอาหาร จะมาล่าพวกปลาพวกอะไรเงี้ย ตรงที่เป็นจุด ทางน้ำที่ข้ามไปนะ คือจุดตรงนี้เขาจะเอารถข้ามไป แม่น้ำฝั่งนู้นนะ แล้วก็ มันจะมีพวกจระเข้อะไรเข้ามาให้เห็นอะไรเงี้ย เขาถึงเรียก Cahill's Crossing ดูเวลาเข้ารถข้ามไปเงี้ย มันก็จะวิ่ง ผ่านแม่น้ำไปเลย เราจะเอากล้องไปให้ดู ตามเขาไปดู แต่เราไม่ได้ข้ามไปนะ เพราะวันนี้เรา อยู่ฝั่ง แคมปิ้งในคาราวานพาร์คคืนสุดท้ายละ เข้าไปดูกัน เขาบอกว่ามัน เวลาข้ามไปบางทีก็จะเห็นจระเข้ขึ้นมา คนตกปลาด้วย
Ah, people are diving. Diving.
ลากไอ้คันข้างหลังอะมันรถไม่ติดแล้วข้างหน้าดันรถสตาร์ทไม่ติดแล้วเนี่ย จอดค้างอยู่ตรงน้ำเลยอะ ทำไงล่ะ ออกไม่ได้นะ เพราะว่าจระเข้ทั้งสองฝั่งเลย โอเค <gasps> No, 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 no. What's it doing?
Yeah. What? Yeah. Yeah, I fucking talk to them. Oh, but you do that nice. Yeah. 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 Yeah, boy. Go out.
Yeah.
Yeah, boy.
Oh.
Throw the polka. You! Yeah, boy. Yeah, boy.
<laughs> Got cheer squad over there. <laughs>
Dude.
Oh, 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 oh. Look at that guy.
That is gold, eh?
That's a three-car tow, Robbie. How did you run that?
<laughs> สุดยอดสุดยอด Oh, look at the water coming out.
They're walking about now. Yeah, mate.
อันนี้เราอยู่ที่
Sweating already.
ubirr แล้ว ก็จะไปดูที่เขาบอกว่ามี Art Rocks ก็คือจะพวกงานภาพสลักหิน เป็นลายเขียนของชนพื้นเมืองโบราณอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดินเข้าไปนะกะว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยแหละ <laughs> So sad. No drone zone.
Eh?
No drone zone. นี่เป็นจุดหนึ่งที่มีงานภาพเขียนบนผนัง เป็นคล้ายๆงานแบบที่แบบออกมาศิลปะที่กับเกี่ยวกับพวกdreaming พวกอะไรเงี้ยเนาะ เป็นงานที่แบบเอ็กซเรย์ก็คือเขียนแล้วแบบว่ามันดูมีองค์ประกอบ ให้เห็นข้างในอะไรเงี้ยอันนี้คนชาว Aboriginal เขาจะแบบเชื่อว่ามันเป็น Rainbow Serpent น่าจะเป็นคล้ายๆกับพวกเหมือนน้ำอะไรเงี้ย เหมือนลำธาร เหมือนแม่น้ำอะไรเงี้ย เวลาฝนตกฝนอะไรมากระทบมันก็เป็นสีรุ้งกันนะ มีความเชื่อเป็นแบบผู้สร้างให้ชีวิตอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นงานเขียนบนผนัง เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะ คิดว่าน่าจะเป็นจระเข้อะ เพราะว่าจระเข้มีคู่กับ kakadu มานานมากอะไรเงี้ย มาถึงแล้วชั้นบนเห็นไหม สวยๆนะ เป็นทุ่งแบบว่าสีเขียวขจี อันนี้เขาเรียกเวทแลนด์นะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แบบว่าน้ำท่วมถึงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมองไป เดี๋ยวจะให้ส่องกล้องให้ดูเห็นไหม ฝั่งนู้นที่เห็นขาวๆอ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่คือจุดที่น้ำขัง นี่จะเป็นพวกแหล่งที่อยู่ของสัตว์ ทั้งจระเข้นก งูปลาทุกอย่าง ที่นี่หมดมองไปนี่สุดลูกหูลูกตา ไปกันเดินลงข้างล่าง จบทริป ดู kakadu ละ แต่เราก็จะกลับไปที่รถกันนะจ๊ะ นี้ว่าถือว่าเป็นการปิดทริปแล้ว เพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะเดินทางเข้า darwin เราต้องเอารถคืน คืนนี้ก็จะเป็นการ นอนค้างคืนที่ campground เป็นคืนสุดท้าย ก็จะกลับสู่ ตัวเมือง darwin และต้องบินต่อไปที่บริสเบน แต่ว่าจะอยู่ darwin ที่2คืน โดยที่ไม่มีรถ แต่ว่าอยู่ในตัวเมืองเนาะ คงไม่ได้ออกไปไหนไกล เราก็เดินเข้าเลย ไม่ต้องต่อคิว ดูสิ่งสวยๆงามๆ โดยที่แบบไม่ต้องมีนักท่องเที่ยวมาบังตาอะไรเงี้ย ถือว่าโชคดีเหมือนกัน เดินกลับไปที่รถละ ไม่ถอดผ้าคลุมหรอกนะ เพราะว่า แมงวันเยอะเกิน อาละวาดหน้ามากเลยตอนนี้ <laughs> เอาละจ้ะทุกคน หวังทุกคนจะชอบวิดีโอนะ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันเนาะ ค่อยดูแล้วกันเนาะ เพราะว่านี่ก็ใกล้จะสิ้นปีละ ก็ ดูแลรักษากฎสุขภาพทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย วันสุดท้ายแล้ว กลับขับรถเข้าไปที่ darwin แล้วกันเนาะ
Crow on the same.
วันนี้เข้าที่ darwin ต่อ
There were four girls in that one.
ขับสักประมาณ 3 ชั่วโมง
That's two.
And taking the kinds of steps
darwin darwin darwin
A lot of milestones that will be happening over the next few days.
Darwin on the Arnhem Highway.
Clarity
ออกเดินทางจาก
Pennsylvania and Michigan certified their results on Monday, for example.
kakadu เข้าสู่ตัวเมือง darwin แล้วจะ จุด หมายปลายทางสุดท้ายและเดี๋ยวค้าง
We will be
2 คืน
covering all of those updates on npr.org, on radio.
แล้ว ก็บินกลับ พระนครบริสเบน เวียนหลังรถสีดำนะคือจุดสิ้นสุด ของถนนเส้นไฮเวย์นะ สจวตไฮเวย์ถึงสุดเขตประเทศที่เราขับรถกันมาตรงนี้เลยเนี่ย มันไม่มีป้ายบอกนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาอ่านป้ายตรงนี้ เข้าโรงแรมนั่นแหละ
In 500 meters, your destination will be on the left.
Last stop, final stop, Hotel Novotel. Return the car. Unload everything.
In my pocket.
มีแบบว่าคลื่นเทียมด้วยนะ ใครอยากมาลงเล่นน้ำ <laughs> มีคลื่นเทียมอะไรเงี้ย มาที่นี่ได้เลย เหมือนสวนน้ำอ่ะ ที่เรียกว่าStoke Hill Wharf มันจะเป็นจุดเหมือน คล้ายๆสะพานปลา สะพานปลาเก่านะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สะพานปลา แต่ว่ามันเป็นเหมือนท่าเรือเก่าที่เขาใช้ตอนสมัยสงคราม แต่ว่าตอนนี้ปรับปรุงแล้ว ก็ทำเป็นร้านอาหาร เป็นที่บาร์ที่นั่งดริงก์นั่งดื่มนี่แหละ นี่ก็จะติดทะเล อยู่ในทะเลเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านอาหารที่อยู่ตรงฝั่งเนี้ยชื่อ Crustacean ทำได้ ดีนะ น่านั่งดี ลมทะเลเอื่อยๆอะไรเงี้ย นั่ง จิบเบียร์เย็นๆ ชมพระอาทิตย์ตกดิน สวย